ก่อนจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็วจะได้กินแล้วจ้าก่อนจ้าก่อนค่ะเก่งมากลูกเก่งมาก
ดีค่ะก่อนนะ ดีค่ะก่อน ดีค่ะสวย
จ้าสวยๆขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อค่ะ
ดีค่ะดีๆจ้าสวยเลย
นี่เก่งมาก นี่ <laughs> ดู เก่งมากค่ะน้องดวงเก่งมากลูกลูกจะแอบกินคนเดียวด้วยค่ะแม่ โอ้ยเนาะ มีคนแอบด้วยน้องดวง ขอบคุณคุณพ่อภูริรัตน์นะคะ ผลไม้จากคุณพ่อภูริรัตน์นะคะดูน้องดวงใจ พ่อล้วนถุงไหม ไม่ทันลูกได้เนี่ย ขอบคุณคุณพ่อนะคะขอบคุณคุณพ่อภูริรัตน์นะคะที่เมตตานะคะสาธุกับคุณพ่อด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพลายดาวพระศุกร์นะคะ วันนี้ มารับน้องดาวพระศุกร์ค่ะแม่แม่ ทุกครั้งน้องดาวพระศุกร์มารับพี่ๆวันนี้มารับน้องดาวพระศุกร์พี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะแล้วก็แม่ๆนะคะ วันนี้ให้มาอยู่ป่า ช่วงบ่ายแล้วนะคะแม่ๆมาอยู่กับพี่ดวง อยู่กับพี่ดวงพี่รุ่ง ถ้าน้องดาวพระศุกร์มาพี่รุ่งนี่ไม่มีเพื่อนเลยเหรอลูก <laughs> อยู่ใกล้กันค่ะแม่ๆนี่ค่ะเดินไปเดินมาหากันค่ะ อยู่ไม่ไกลกันเลยนะคะ เดินหากันได้ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ โอ้พลุนกระตา โอ้แกตาจะมากินต้นไผ่ นี่ ดาวพระศุกร์อยู่นี่ครับผม พี่ดวงนี่สงสัยไม่ห่างจากน้องเลยวะนี่ ตาเอ ตาเอค่ะ ตาเอ <laughs> ได้ของมาฝากด้วยเดี๋ยวให้กินลูก ไหนน้องดาวพระศุกร์สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ป่าละครับ อยู่ป่ากับพี่ มาครึ่งวันครับแม่ๆวันนี้ พ่อทำอะไรอีกล็อกพ่อล้วน แม่เซน แม่เซนนานๆมาทีบอกเอาให้เต็มที่เลยแม่เซนละ แม่เซนไม่ได้มานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหาก็ได้พ่อ พ่อหลวนมุดหาหน่อไม้ค่ะแม่ นานพี่รุ่งไปแล้วไปไหนคะพี่รุ่ง ไปไหนลูก นี่มีดินทรายให้เล่นด้วยค่ะแม่ คนเก่งจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนเร็ว พ่อหักหาหน่อไม้เยอะแต่เยอะนั่นเอาไว้ต้มพ่อ รู้ถึงต้มหรือเปล่าน้อง สวัสดีค่ะก่อนค่ะเร็วใครจะได้กินข้าเร็วเร็วข้าก่อนเร็วดวงดวงดวงไอ้ข้าก่อนเร็วดวงดวงโอ้ยดวง ดวงโอ้ยห่วงน้องก็ห่วง ห่วงน้องก็ห่วงอยากกินก็อยากกิน พี่รุ่งไปไหนมาละ ห่วงน้องก็ห่วง
มามามา
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็วจะได้กินแล้วจ้าก่อนจ้าก่อนค่ะเก่งมากลูกเก่งมาก
ดีข้าก่อนนะ ดีข้าก่อน ดีข้าสวย
จ้าสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อค่ะ
ข้าดีๆจ้าสวยเลย
นี่เก่งมาก นี่ <laughs> ดูดูดู เก่งมากค่ะน้องดวงเก่งมากลูก ให้ลูกกินก่อนเลยอันดับแรก
ดีข้าก่อนเลย
เห็นก้นลูกละแม่ก่อน
ดีข้าก่อน
อันนี้ล่ะ เฉ
ดีข้าสวย
ย พี่รุ่งล่ะไม่สน <laughs> มีน้อง ไหนน้องดวงอยู่ทางไหน ไหนดวงล่ะดวงดวงไหนอยู่ไหน โอ้ยแอบไปกินคนเดียวพ่อล้วนดูบะได้แล้วกินคนเดียวเลย รู้จักแอบกินคนเดียวด้วยค่ะแม่ โอ้ยเนาะ มีคนแอบด้วย พ่อ พี่เวียมาด้วยพี่เวียขี่แม่แสนวะ <laughs> พี่เวียมาด้วยอ๋อให้พี่เวียขี่พี่รุ่ง พี่เวียขี่พี่รุ่งหน่อย ขี่พี่รุ่ง หุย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  ขอบคุณค่ะขอบคุณของฝากคุณพ่อก่อนคุณพ่อภูริรัตน์ก่อน เร็ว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 อุ้ยน้องดวงนั่งก่อนลูกน้องดวง ขอบคุณคุณพ่อภูริรัตน์นะคะ ผลไม้จากคุณพ่อภูริรัตน์นะคะดูดูน้องดวงใจ พ่อล้วนถุงไหม ไม่ทันลูกเด้เนี่ย ขอบคุณคุณพ่อนะคะขอบคุณคุณพ่อภูริรัตน์นะคะที่เมตตานะคะสาธุกับคุณพ่อด้วยค่ะ <laughs> ดูแย่งกัน ไหน พ่อป้อนให้ดูหน่อยพ่อให้น้องดวงนั่งลงป้อนหน่อยค่ะ ไปแล้ว เห็นพี่เวียพี่เวียไม่มีอะไรนี่กินกับพี่เขานั่น แย่งกันใหญ่เลย <laughs> ขอบคุณคุณพ่อภูริรัตน์นะคะที่เมตตานะคะสาธุกับคุณพ่อภูริรัตน์ด้วยนะคะผลไม้นะคะจากคุณพ่อภูริรัตน์นะคะ หมดแล้วกิน กินเร็วมากเลยค่ะ แล้วไปกันหมดแล้วค่ะไปพี่รุ่ง พอให้หมดแล้วไงเมื่อกี้ หมดแล้วไปค่ะเร็ว เร็ว พี่เวียฝึกขี่น้องดวงหน่อยพี่เวีย
กลัวเวียดิ
หืม
กลัว
กลัวเหรอไม่ลองดู
เอาลุงลงนี้ได้ด้วยนะ นี่นะ
พี่เวียดักให้หน่อย
เอาเดินตามเวียปะ
<laughs> น้องดวงน้องเราน้องรุ่งเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละเขาชอบเดินตาม มาเด้อมาเด้อนั่น น้องรุ่งไปแล้วนั่น ดูทางนี้ค่ะแม่แม่ เร็วเร็ว พี่เวีย ไปเห็นไหมพี่เวียไปแล้วนั่นน่ะ เด้อมาเด้อ นู่นเดินตามพี่เวียเฉยเลยค่ะแม่แม่นู่นไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปหาพี่ม่อนละ ไปหาพี่ม่อนละ อยากเล่นกับพี่ม่อนละ